การอพยพของกัมพูชาเมื่อครั้งพึ่งพาสยาม เสียงร้องไห้ของเด็กกำพร้าในค่ายผู้ลี้ภัย และแววตาที่ว่างเปล่าของผู้ที่สูญเสียทุกอย่าง เริ่มเปลี่ยนเป็นความหวัง เมื่อได้รับข้าวสวยร้อนๆมื้อแรกในแผ่นดินไทย ในช่วงปีพุทธศักราช 2522 แผ่นดินบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ได้กลายเป็นสถานที่ด้านมนุษยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลก เมื่อคลื่นมนุษย์ชาวกัมพูชานับแสนคน พากันละทิ้งบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อหนีจากสงครามและความหิวโหยเดินเท้าลัดเลาะผ่านดงระเบิดและป่าทึบ เพื่อมุ่งหน้าสู่พรมแดนไทย ด้วยความหวังสุดท้ายที่จะมีชีวิตรอด แต่ทว่าในท้ายที่สุดแล้วชาวกัมพูชาเอง กลับไม่เคยมองเห็นมิตรภาพที่สยามเคยอ้าแขนโอบกอด ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในครั้งนั้น แต่พวกเขาเลือกที่จะทำสงครามกับชาวสยาม ด้วยความรุนแรงตลอดเวลาที่ผ่านมา